วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอคีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์สำหรับ iPad นะคะเราก็เลื่อนปุ่มลงมาตรงนี้เลยเพื่อเป็นการเชื่อมต่อให้มันติดกับ iPad นะคะ ส่วนคีย์บอร์ดนี่ก็จะเต็มไปด้วยภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ มีทั้งสองภาษาเลย ตรงนี้ก็เราก็เลื่อนไปทางขวา อันนี้เราก็กด connect เลยค่ะ เพื่อเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธของเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดนั่นเองนะคะ แล้วก็ดูชื่อตามนี้เลย อ่าสองอันนี้ว่ามันติดไหมนะคะ <coughs> ต่อไปนะคะเราจะมากดแป้นพิมพ์ดูนะคะ กดหรือยัง อ่าใช้เมาส์คลิก อืม เมาส์คลิก แล้วก็กดเลยค่ะ โดเรมอนรวม กดเลย นี่ก็ขึ้นมาตามนี้แล้วนะคะ แล้วก็ใช้เมาส์คลิกไปอีกที่คลิป อ่ะ ก็ขึ้นแล้วนะคะการ์ตูนโดเรมอนตามนี้เลยค่ะทุกคน ใช้งานง่ายไม่ยากนะคะ คู่มือการใช้ก็ลองหาดูใน YouTube